โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้ ไปโดนตัวไหนมานี่คนขับ <laughs> มา เอา เรียบร้อย เอา เป็นไรอ่ะ กระตุก กระตุกกระตุก ดันท้าย แบตหมด อ๋อ เอา โอ้ โอ้ สวัสดีครับ คลิปนี้มาอัปเดตทีมงานณรงค์หน่อย มาเก็บงานอีกแล้วครับน่าจะรอบที่3รอบที่4นี้ครับมาเก็บงาน โอ้คันนี้ไม่เคยเห็นเลยรถรวมจากไหนเนาะนี่ โอ้ ไฮเทค โอ้ไม่เคยเห็นมาวิ่งกับทีมงานณรงค์เลยคันนี้ น่าจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่า ฟุตโซ่ คันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ย โอ้แสดงว่ารับรถ ใหม่มา2 คันแล้วเนี่ยรถร่วม แต่ไม่ดูรถจากทางไหนครับไม่เคยเห็นเลย โอ้มีรถ จากทีมงานอื่นมาวิ่งร่วมก็2 คันแล้ว หรือมีอีกรอชมครับ โอ้ดินเริ่มเละแล้วครับทางขึ้น แต่น้ำยังไม่ออกเลยครับ น่าจะลง3 ชั้นนะเนี่ยโอ้ สะดุดดิน เหมือนจะแข็งน่าดูเลยครับดิน <laughs> ดินเหนียว ยังไม่ถึงชั้นดินดาดนะเนี่ย งานเที่ยวครับ ผมสลักใด ไปกลับก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ครับ เอ้า เต็มแล้วครับ อู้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 โอ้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  ทำไมเสียงเหมือน สะดุดสะดุดยังไงไม่รู้ครับ อู้ นั่นน่ะเสียงเหมือน น้ำมันลงไม่ทันอ่ะ เสียงสะดุดสะดุดเหมือนรถจะดับอ่ะ ไม่ได้บูลลี่นะ <laughs> รถหล่อโบเชต แน่ เจอกันอีกแล้วครับ ไม่รู้จะไปทางไหน มีทีมงานนี้ทีมงานเดียวครับ <laughs> ที่มีงานเยอะครับ ไม่มีที่ไปก็นี่แหละมาหาทีมงานนี่แหละ ม่วงสะอื้น ถอดระแนงออกแล้วครับ เอา เต็มไวเต็มไว มา เอา เรียบร้อย เอา เป็นไรอ่ะ กระตุก กระตุกกระตุก ดันท้าย แบตหมด อ๋อ เอา โอ้ โอ้ แสดงว่าแบตเสื่อมแล้วเนี่ย ต้องเปลี่ยนแบตใหม่แล้ว เอาไหนอ่ะ <laughs> เดิมๆครับเดิมๆยังไม่แมปยังไม่แมป <laughs> เออ เดี๋ยวจะไปนั่งด้วย เดี๋ยวอีกรอบหลังก่อน ร้อนเหลือเกินครับโอ้ต้องหาตากแอร์แล้วเนี่ย ปกติงานเที่ยวแค่นี้ครับ หรือต้องเป็นเที่ยวแบบเกือบจะแบกแล้วเนี่ย ดูครับ เกือบจะแบกแล้วเนี่ย งานเที่ยวใส่เยอะเลย โอ้เกือบแบกเลยเนี่ยเอา นี่ โอ้ยมันจะร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ย ไหม้แล้วเนี่ย แดดประเทศไทยครับสุดยอดเลย เสียแชมป์ รถสะอาดมากครับ ถอยถอย ดินโคตรแข็งเลย โอ้ตามตูดกันมาเลย เออ เออ เสียป๊อกเสียป๊อก ไม่ได้เจอกันนานเลยครับคันนี้ เอา เต็มเรียบร้อย เอาตัวทับอูช่างอันครับโอ้ไปทำติ๊กเกอร์มาใหม่ด้วยนี่ เอาอ่านว่าอะไรอ่านดูครับ <laughs> โอ้ตรงนี้ก็เพิ่งติดใหม่ครับ โอ้ แต่งจนไม่มีที่แต่งแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ย เอาเต็มเรียบร้อย โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้ ไปโดนตัวไหนมานี่คนขับ <laughs> โอ้โห หมออันหมออัน น่าจะคันสุดท้ายครับคันนี้รถเท่าแก่น่าจะจอดนะ ยังไม่เห็นรถเท่าแก่เลยครับ ชมอีกรอบคันนี้ ลุยครับ สายชิวครับ จ้อยโอ้ เล่นทีเพลยอีกแล้ว อ่ะลุยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ติดตามชมครับเดี๋ยวบ่อนี้ จบก็จะไปขุดทางไหนครับรอติดตามชมครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ